ไอ้จวดมีแนวคิดว่าทำไมคนอื่นเขาว่าเราเขียนมาที่เก็บพระด้วยกัน
มีเซียนมีอะไรต่างๆก็ช่วงแรก ไปเช็คพระ
อ่า
หอบเป็นนี่เลยเป็นกระบุงไปอย่างเงี้ย
อ่า
ไปเซียนทอทหารกับเซียนต่อเต่านะครับก็โดนตีเก๊กลับมา
อ่า อ่า โดนตีเจ๊หมดเลย
ตีเก๊กลับมา
เราแทบจะทิ้งพระไหม
ไม่ทิ้งเพราะว่าหลังจากนั้นมายิ่งทำให้ผมคิดว่าอยากศึกษาตรงจริงจังว่าทำไมสิ่งที่พ่อเก็บ
เจ๊หมด
ใช่ถึงมีคนไม่ศึกษาไม่เล่นไม่รู้ถึงท่านไหมหรืออะไรเงี้ยครับ
ครับ
สุเพราะว่าสายเซียนพุทธพาณิชย์จะแตกต่างจากสายประวัติศาสตร์ ก็กลายเป็นที่มาว่าหนึ่งช่วง2 ปีมาเนี้ยมีการเปิดหีบมีการทำนายจากสมเด็จว่า
อ่า
จะมีพระสมเด็จออกมาเยอะแยะมากมายผมก็เลยโอกาสก็ไปรื้อขึ้นมาก็เนี่ยครับอยู่ที่บ้านของตาก็มีครับก็เลยมารวมกัน
นี่ อันนี้ นี่เป็นสมบัติทั้งตาทั้งพ่อ
ใช่ทั้งตาทั้งพ่อแล้วก็สมมา
อันนี้เป็นพิมพ์ชินราชเนื้อต่างๆนะครับพิมพ์3 บาท ที่ผมเคยออกไปออกคลิปมาแล้วนะครับเสียดายนะครับ เราคุยกันที่วัดแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ในการ
ตรวจ
ส่องขึ้น
ใช่
กล้องนะครับมี Facebook ไหม
มี Facebook
ชื่อ Facebook อะไร
ที่วากรวรนามเลยครับ
เข้าไปที่ Facebook ที่วากรวรนามเลยนะครับ
ครับแต่ยังไม่ค่อยได้โพสต์มาก
นี่นะครับเป็นพระพิมพ์ พระสายวังอันนี้เป็นตัวหนังสือจีนด้วยนะครับ
ครับ
จีนโบราณอีกนะครับ
ถือว่าเป็นพุทธมหาเขาเรียกอะไรนะ
พุทธพิมพ์
พุทธพิมพ์ครับ
พุทธพิมพ์พุทธจารึกเลยนะครับ
ครับชอบศึกษาพุทธจารึก2408 2401อะไรไล่ลงมา
มีคนมาขอแบ่งไหม
มีครับแต่ว่าก็อยากจะเก็บไว้บางส่วนอยู่อย่างเงี้ยมีมาเรื่อยๆมีแบ่งปันเรื่อย
ครับ เรา
เป็นผอ.เป็นเพื่อนพ่อมาที่ท่านพอรู้ความจริงว่าสายเซียน เริ่ม
สายวิทยาศาสตร์สายประวัติศาสตร์เนี่ยมีจริง
ใช่ครับ ใช่ครับ พอสายนี้เรามาจริงก็มีการศึกษามีการรู้ความรู้มากพอท่านก็มาเปลี่ยน
เคยเก็บได้เป็นพ่อเคยเก็บได้เป็นกระสอบเลยเหรอ
เป็นจริงๆครับเพราะว่าหอบเป็นกระเป๋ากระบุงมา
เป็นกระบุงเป็นกระบุง
ที่บ้านก็มีไอ้ไหสมเด็จนะ ผมเปิดมาแล้วแต่เป็นไหสมเด็จน่าจะเป็นท่านเก็บไว้เป็นไหสามเสียน
ช้างสามหู
ช้างสามเสียนใช่ครับ
เก็บไว้เหมือนกัน
เก็บไว้เหมือนกันก็บูชาไว้ที่บ้าน